มาเดินซุปเปอร์ที่ฮ่องกงกัน นี่คือที่สุดของ item เอาชีวิตรอดด้วยอาหารป้ายเหลือง
ตีนเป็ดกับตีนไก่เอาอะไรเลือกตีนกู
หยิบแบบไตอดไตอยากงงมาก layer โมจิอุ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันจะไปพลาดได้ยังไงฉันว่ามันดูอร่อยไม่เหรอ มันดี
ซื้อกลับลอนดอนเพิ่มด่วน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮ่องกงค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้พี่จะพาทุกคนมาเดินซุปเปอร์ที่ฮ่องกงกัน คือพี่ไม่ได้มาฮ่องกงนานมากเป็นแบบหลายสิบปีอะพอกลับมาอีกทีคือแบบเฮ้ยเซเว่นมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่จ๋าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ร้านสะดวกซื้อก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยพาทุกคนไปซุปเปอร์กันด้วยเดี๋ยวซุปเปอร์ไปทางนู้นเราจะได้อะไรกันบ้างและจบที่เท่าไหร่ ฮ่องกงไม่อ่อนโยนกับเราเลยทุกคนเข้ามาปุ๊บเจอตีนก่อนเลยค่ะ <laughs> ตีนไก่คือเขามีทุกตีนเลยอ่ะเขาน่าจะแทะกันเล่นแหละนี่อันนี้ที่อยากได้เลยวากาเมะเผื่อว่าทริปเนี้ยเราต้องกินเยอะเรากินแบบพวกแบบผักเมือกพวกเนี้ยมันจะช่วยย่อยซะหน่อย
ของญี่ปุ่นนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะไข่เลยเหรอไข่เฉยๆเลยเหรอ roasted quail egg ไข่
ไข่ โรส
นกกระทาแต่ว่าแบบ
ต้มสมุนไพรอะไรอย่างงี้ปะ
ดูเป็นทรงไข่ต้มสมุนไพรแต่เขาเขียนว่า roasted ก็คือไข่อบเหรอไม่รู้คืออะไรเอาไปก่อน
สีมันต่างกันยังไงอะอันนี้สีแดงอันนี้สีเหลือง
นี่ อ้าวเออว่ะคือ
อันรสเผ็ด
อันนี้รสเผ็ดแล้วอันนี้
อันรสกลมกล่อม salty
salty salty flavor อันนี้ marinated flavor เชื่อมั่นในสีเหลืองเพราะว่าสีเหลืองเหลือห่อสุดท้าย
โอเค
<laughs> โอ้สีเหลืองอันนี้น่าจะเป็นโซนแบบขบเคี้ยวขบใจป่ะ
ดูดิปูอัดเขาไม่แช่เหรอวะไส้กรอกเขาก็ไม่แช่เว้ยเธอเนี่ยไส้กรอกอันนี้คืออะไร
อ้าวแช่ทำไมใส่ preservation มาแน่นขนาดนี้เราต้องแช่อีก
Classic ham sausage อ๋อมันเป็นแบบว่าไส้กรอกแบบกุนเชียงอะ
อันนี้คือเหมือนที่ฉันกินประจำที่ลอนดอนเลยอะ so very hit อันเนี้ยแต่ว่าเราเคยกินบ่อยละที่ลอนดอนวันนี้เราจะข้ามก่อน
เออไส้กรอกเขาไม่แช่จริงๆเหรอวะอันนี้คือแบบว่า garlic chili in Japan
อ๋อใดๆแบบไข่เค็มบอหนังปลารสไข่เค็มขนมแท่งรสไข่เค็มไม่เคยกินทรงเนี้ยทุกอย่างญี่ปุ่นหมดเดินเข้ามาเซเว่นฮ่องกงหยิบทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่นแต่เอาไหมเอา
แล้วเนี่ยน้อง
พี่แพรเนี่ยเขาจับมาเป็น10รอบละอีพวกไส้กรอกที่ไม่แช่เย็นทั้งหลายตรงเนี้ยดิฉันว่าก็เอาไปสักอันให้มันจบๆอ่ะหยิบมาอ่ะไหนเอาอันนี้
เอาอันนี้ก็ได้ถั่วเขียวต้มน้ำตาล
ถั่วเขียวต้มน้ำตาลที่มาในรูปแบบขวดว่ะคนเนี้ยจิตวนเวียนกับถั่วเขียวต้มน้ำตาลเนี่ยคือจริงๆชอบ
ชอบ
แต่ไม่รู้ว่าเนี้ยใช่ไหม
เอาซอง
โอเคซองกูว่าแดกลำบากกว่าอีกแต่ว่ามันมองไม่เห็นอาจจะรู้สึกดีขึ้นเอาชีมีพวกข้าวปงข้าวปั้น
เออใช่ มือโอนิกิริ
อ้าวนี่เราอยู่ประเทศอะไรกันแน่เนี่ย อันนี้ดูเป็นหน้าปลาไหล
อันนี้ดู ฉันว่าอันนี้น่าจะอร่อยเพราะว่ามันเหลืออันเดียว
เราใช้หลักการนี้อีกแล้ว หลักการเหลืออันเดียว เอาอันนี้ไป
ใจไหล
ไส้ไข่เจียว พี่แพรเลือกอันนี้เพราะว่าเชื่อในหลักการของเหลือหนึ่งอัน เขามีแบบลูกชิ้นปงลูกชิ้นปิ้งนะ ซึ่งพี่แพรบอกว่าสิ่งนี้เป็นความฮิตฮิตของที่ฮ่องกงอยู่ Curry Fish Ball มันหน้าตามันดูเป็นแกงกะหรี่จริงๆอ่ะ ก็คือลูกชิ้นปลาราดแกงกะหรี่ เดี๋ยวเอาไปเวฟว่ากัน สแปมเวอร์ชันซอง แบบไม่อยากสับเอง ก็สับมาให้แล้วหนึ่งแผ่นพอบะหมี่กึ่งต่างๆ มากมาย เล แต่เป็นเวอร์ชัน fry และเป็นรสสาหร่าย รวมทุก combo ของขนมที่ฉันชอบ นี่คือที่สุดของ item จากแดนมังกรที่ที่ฉันชอบแดนมังกรใช้คำโบราณมาก คือผักดองยี่ห้อเนี้ยที่สุดที่หือที่อือ แต่ว่าเขามีหลายรสนะ ถ้ารสโปรดของเพียสมันจะเป็นรสเผ็ดเผ็ดที่แบบแดกแล้วแบบรีคู่เลย คือจริงๆเวลาดู flavor เขาจะแบบเขียนเล็กๆอยู่ข้างล่าง ตรงด้านล่างตรงนี้เว้ย คือมองเผินๆหน้าตาเหมือนกันทุกซองสุดๆๆๆโซนน้ำว่าสั้น คือจริงๆอียี่ห้อเนี้ยหลายคนน่าจะคุ้นเคย มันเป็นชามะนาวยี่ห้อดัง แต่ว่าฉันไม่เคยเจอในเวอร์ชั่นกระป๋องที่ซ่า เป็นชามะนาวที่ซ่า แล้วมีแบบไม่มีน้ำตาลด้วย อุ้ยไม่เคยลองอันเนี้ย
แต่มีน้ำตาลมึงน้ำตาลเราตก
นี่ขออันนี้ไปลองมันมีรสแอปเปิลด้วย เอาถ้ารักรสแอปเปิลเหรอ
เออใช่
โอเค โอเค จริง ๆ อียายน้ำเต้าหู้ยี่ห้อเนี้ยก็เห็นบ่อย ดูเป็นยอดฮิตอยู่เหมือนกันนะ มีน้ำโกโกวา มึง Netflix Energy Melon น้ำ Netflix คืออะไรอะเรื่องจริงมันเป็นน้ำ Netflix มึง อันนี้แหละ ไปหน้าโกโกวาอ๋อเป็นลิสเตอรีนแบบพกพาอย่างเงี้ยเหรอ
ไป
แบบฟึชฟึช
ถ้าทำไมยี่ห้อโกเต็ก
original อุ้ยเด็กสมัยนี้เขาจะยังเรียกว่าโกเต็กกันอยู่หรือเปล่าอะ
รุ่นเราก็ไม่เรียกแล้วค่ะ
รู้หรือไรอาสำหรับน้องๆที่เกิดหลังปี 2000 นะคะ จริงๆ ในกาลครั้งหนึ่งเนี่ยผ้าอนามัยมีชื่อเล่นว่าโกเต็กนะ คืออย่างในยุคที่พีทแบบเติบโตมาอะไรเงี้ย พวกผู้ใหญ่เนาะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะไรเงี้ย
รุ่นยายเลยแหละ
รุ่นยายอะ่ะเหมือนเราเรียกน้ำยาล้างจานว่าซันไลต์เรียกฟองน้ำขัดจานว่าสกอตไบรท์อ่ะจริงๆ ทุกอย่างมันเป็นชื่อยี่ห้อ มันมี generation หนึ่งที่เขาก็เรียกผ้าอนามัยว่าโกเต็กยี่ห้อจริง ๆ แล้วเขาก็ยังดำเนินกิจการอยู่ ตู้ขายนมของเขามันดูยิ่งใหญ่อะคือคนฮ่องกงกับนมนี่มันยังไงปะหรือนมเป็น culture ใหญ่ก็ให้ความรู้เราได้นะคะ เพราะถึงแม้เราจะ search เองได้ แต่ว่าเราชอบถาม
เราชอบถาม
เราชอบแบบทิ้งท้ายให้เป็นการบ้าน ให้เพื่อนๆได้มีส่วนร่วมเราจะได้มี engagement
เราจะได้คุยกันในคอมเมนต์
shelf 100%เป็นญี่ปุ่นไปแล้วประมาณ 99 เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปซุปเปอร์กันต่อ ฮ่องกงมีdouble decker bus ด้วยอะดูว่าอยู่ลอนดอน ข้างหน้าคือซุปเปอร์ ซึ่งอ่านว่าอะไรเมนมาบอกผิดได้เลย Welcome อ๋อ อันนี้คือชื่อยี่ห้อ Welcome อ่ะ มันคือแบรนด์เลย สตรอเบอรี่น่ารักมากเขาเขียนว่าเป็น Japan อีกแล้ว สตรอเบอรี่คูมามงไม่ใช่เล่นๆเหอะ เราพร้อมแล้วค่ะ
พร้อม เราพร้อมแล้วค่ะ
เดินเข็นรถมาได้ประมาณ 3 นาที ก็ต้องคืนรถละ เพราะว่าต้องลงบันไดองุ่นลูกใหญ่เท่าแอปเปิ้ลหลอกยังไม่ใหญ่เท่าแอปเปิ้ลเนี่ยพริกหยวกใหญ่เท่ากระหล่ำข้างล่าง
ใหญ่มาก
อันนี้ใหญ่แล้ว
อะไร เชี่ยลูกปิงปองปะเนี่ย
เนื้อหน้าตาแบบดือมาก 2 ชิ้น 84 300 กว่าบาท ค่าครองชีพคล้ายๆลอนดอน ปลาแบบเอาไปทำยำ แบบไม่ต้องคิดอะไร โยนลงไปทำยำแกล้งๆไทยแท้มากเลยนะ เห็นปลาดิบยำๆมาอย่างนี้ปุ๊บยำใส่ปลาร้าคลักๆปลาหมึก
ยำ ปรุงรส
Spicy salted season octopus เป็นแบบว่าเหมือนปลาหมึกปรุงรสไว้กินกรุบกรับหนุบหนับ
อืม
<laughs> ได้หยิบอะไรที่เป็นแบบฮ่องกงเลยอะไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าอันเนี้ยน่าทานมากเนี่ยเอพวกกราโนล่าน่ากินอยู่อะไรอะ
อย่าง เธอเคยกินสิ่งนี้ไหม
อุ้ยกินตลอดเลยอะมึง ชอบกินมากเลยอะเหมือนเคี้ยวโฟม แล้วสตีเฟนก็ไม่แย่งด้วย
อันนี้
ลองแบบ brown sugar
ชิง
แต่นี้มีความไข่นะ
ไข่ที่คุณแซมการันตีเขาชื่อแซม
ซึ่งคุณแซมคือใครไม่รู้แต่ว่าแบบคุณแซมการันตีว่าอันนี้อร่อยฮอกไกโดสไตล์เราบินกลับไปญี่ปุ่นอีกแล้ว
เออ
แต่อันนี้น่ารักอะหรือเราไปด้วยความแพ้แพ็กเกจโมโมจังนะชีสเค้ก
รสพีชถ้ามันรอดมันก็จะได้ไปต่อ
half bake อะไรคือ half bake
อบครึ่งเดียวอีกครึ่งยังไม่สุก
อีกครึ่งดิบอยู่ ยังไม่รู้เลยว่าพีชมีส่วนร่วมกับสิ่งนี้ได้ยังไง นอกจากถือ
พีชเป็นคนกิน
พีชเป็นคนถือคชิง เติมซาวทุกอย่างที่หยิบขึ้นมาจะเป็นชื่อแบบญี่ปุ่นหมด ถึงแม้ว่าจริงๆขนมปังกระเทียมแบบนี้ไม่ได้ทำยากเลยนะ แต่อันนี้ทำไมบีบมือไม่เหม็นกระเทียม
เออไม่ต้องสับเอง
เอาดีไหมทุกคน เอาก็ได้ ก็ตามใจเพื่อนหรอกนะ คุกกี้น้องหมีอะไรสักอย่างแต่นั้นมันยี่ห้อเจนนี่อะไรป่ะ
ไม่ ใช่มันเป็นเจนนี่เบเกอรี่
คือเพื่อนฮ่องกงพีดาบอกว่ามาสิ่งที่ต้องกินอ่ะมีอยู่2อย่าง ก็คือทาร์ตไข่คุกกี้หมีเจนนี่ ซึ่งไม่ใช่อันนี้ เนี่ยเอาอีกแล้วทุกคนความนมเขาแบบมาคือมา
แต่แพ็กเกจน่ากินมากเลยอ่ะ
อู้มาอ้า
มีนมเสือ
นมเสือจริงปะเนี่ย
ไม่รู้แต่
กูว่าไม่น่าใช่กูว่า
เสือกินผัก
ดื่มแล้วหายปวดคอบ่าไหล่นมตาเสือดาว
เอาเรื่องยาแก้ไอ แย่มาก
เฮียหม่องมันคืออะไรวะตาเสือปะ Tiger Balm อะ
เออไทยอันนั้นเสือโคร่ง
นมมะละกอเตง
โอวัลตินปะ
มึงกูอยากลองนมเสือ กูว่านมเสือมันเลิศมาเอาไปลองดิเราอ่านไม่ออกเลยสักอย่างเดียวอะ
เอ้ยฉันเห็นภาษาอังกฤษละแต่ฉันจะไม่บอกเธอ
What?
ฉันจะเอาไปเผื่อเลยฉันว่ามันเลิศ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอองอกกิปะ
เออมันหน้าตาเหมือนหยอกกี้แต่ว่ามันเป็น
หอย
<laughs> มันไม่ใช่หอยมันคือเต้าหู้อะ pulp tofu เป็นแค่เต้าหู้เหมือนแบบลูกกอกลูกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ลูกลอกลูกลอกลูกลอก
<laughs> ลูกลอกเวียนี้ก็ดูเวอร์ขนมเปี๊ยะ
โอ้โหดูไข่เค็มดิเยิ้มยิ่งกว่าหน้าเราตอนร้อน
Egg yolk egg yolk <laughs> เอามันอาจจะอร่อยก็ได้ถ้าไม่ซื้อไปลองจะรู้ได้ยังไง
ๆมึงกินแค่ไหน มัน2ชิ้น22เหรียญนะถ้าชิ้นเดียว19
แปลว่าอะไร แสดงว่า
ไม่อร่อยมันเหลือ
ทริปนี้ที่พิทมาบินกลับมาถึงฮ่องกง บินกลับมาฝั่งเอเชีย พิทมางานอีเวนต์ของ British Council เนาะที่เขาเชิญพิทมานะคะ ก็ได้ร่วมกิจการงานด้านการศึกษาบ้าง แล้วก็แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่า Go Uni จะเปิดอะไรแถบๆแบบจีนฮ่องกงอะไรใด ๆ หรือเปล่า มาเรียนภาษาเรียนซัมเมอร์เรียนมหาลัยอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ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  Go Uni X ประเทศแถบฝั่งเอเชียจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
เราจะลองทุกอย่าง
พี่แพรถามว่าหรือเราจะกินข้าวเลยดีมึง ก็คิดว่าอ๋อหรือเราไปซื้อโซนข้าวข้างบนโซนอาหาร take away กลับบ้านเปล่า หรือเรากินข้าวดี ก็คือซื้อข้าวเปลือกข้าวสวย อันนี้ก็น่าโดนนะ
เอาปะ
เอาเลยเหรอ ทุกอย่างเป็นพีชเหรอเราจะโดนทุกอย่างที่เป็นพีชหรือเปล่า
มึงโตเกียวปะเนี่ยเหมือนโตเกียว
กูก็นึกว่าขนมจากโตเกียวอีก
โตเกียวนะโรงเรียน
เหมือนโตเกียวหน้าโรงเรียนหรือเปล่า มันก็ดูภาพมันดูใช่แต่มันน่าจะกรอบ มันปูแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเหนียวเต็มชิ้นเต็มอัน
พี่พีทกูว่าต้องลองไหม
ว่า ลองอะไร
ตีนเนี่ย อันนี้แบบ boneless chicken feet กูว่าถ้ามันจะมาเป็น shelf ขนาดนี้กูว่าต้องลองสักหน่อยไหม
ดูเป็นของดีของเด็ดเงี้ยหรออ่ะก็ได้เอาแบบ
เออ
boneless ก็ได้
อีตีนเป็ดกับตีนไก่เอาอะไรเอาเลือกตีนกู
เอาแบบ boneless
เฮ้ยมันเหลือซองเดียวมันต้องอร่อยแน่เลยมึงเหลือซองเดียว
เอาดีไหมทุกคน
ไปค่ะแดกตีนกันค่ะ
แล้วข้างนอกก็คือเน้นแพ็กเกจเอาแบบ
เทอุ๊ย
vibing ไม่ต้องรู้ว่าข้างในเป็นอะไร เฮ้ย Thai boat rice noodle รสก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาลองไหมล่ะ
แล้วอันนี้อะไรขอดูรูปขอดูรูปหน่อย รูปนายพลขี่เจ็ตสกีมึงว่าไง แต่รสก๋วยเตี๋ยวเรือไทยเนี่ย ก็น่าโดนอยู่อ่ะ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 แกฉันว่าแบบเขา peach fever ไหมไอตรงไอติมก็ยังเป็นรสพีชอีกแกว่าไง แต่ว่าเป็นของเกาหลีนะอันนี้ ดูมีความเป็นขนมตุ่มอะวาฟเฟิลตุ่ม texture มันนิ่มๆ เหมือนขนมฮ่องกงจะเป็นแบบขนมไข่ที่เปลี่ยน shape ไปเรื่อยๆอันนี้มีแคนโทเนียอีกแล้ว
เชฟไปเรื่อยๆ
แคนโทเนียคืออะไรวะ ตอนแรกแบบหยิบมา อุ้ยน่ากินจังเลยนึกว่าเป็นปลาหมึก
จริงเหรอ
duck tongue เขาเขียนอยู่ roasted duck tongue ต้องหาผักกินบ้างละ หยิบมาแต่แป้ง ผักทอด
ผักทอด
โซนแบบขนมกุ๊บกับคือรสชาติดูปกติสุดๆซูเปอร์เอเชียที่ลอนดอนคือมีแต่รสอะไรก็ไม่รู้อะคือรสประหลาดกว่าในซูเปอร์ที่นี่มากๆพวกรสทรัฟเฟิลนี่เยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ดูเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยเจอสุดละชีโตสรสฮาลาปิโยเอาไปลอง
Sparkling Coconut Water ที่เป็นรส passion fruit
เนี่ยก็คือเมื่อเราสูญเสียตัวตน ความเป็นตัวของตัวเองอยู่ตรงไหนไม่รู้แล้ว น้ำมะพร้าวแต่ก็ซ่าด้วย แล้วก็ใส่ passion fruit ด้วย ฮ่องกงมีสิ่งนี้ขนมที่พีชชอบมาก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 ที่อังกฤษมันคือเหมือนเป็นป๊อปคอร์นแต่ว่าเหมือนเอาป๊อปคอร์นมาทุบอัดให้เป็นแผ่น แล้วทำให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วให้เรากิน Sweet and salty kettle popcorn flavor ทำให้พี่แพรลองขนาดในซูเปอร์ไส้กรอกพวกนี้ก็ไม่แช่เย็นเพราะมันต้องเป็นเทคนิคพิเศษบางอย่างของฮ่องกงหนังหมูบอมึงว่าฝรั่งตกใจป่ะเอาจริงๆถ้ามาเจอว่าคนเอเชียแบบ eat หนังหมู
ไป กินกันแอน ตกใจดิ อีทุกอย่าง
ใช่ปะวะ
แต่มึงก็แดกแคบหมูนะ
มึงมันเขียนว่า Tiger Skin Roll
เอาเรามีนมเสือเรา
หนัง
<laughs> กินหนังเสืออะไรอย่างเงี้ยบ้า
มึงแต่ ingredient เขียนว่า pig skin
อ้าวเหมือนแบบไข่กุ้งจริงๆไม่ใช่ไข่กุ้งแต่เป็นไข่ปลา
ไข่เยี่ยวม้าไม่ได้เป็นเยี่ยวของม้าจริงเฮ้ยมันเต็มเหนียวอยู่นะมันน่า eat อยู่นะเธอปลาดิบแบบน่า eat สุดๆ63คือกี่บาทป้ายเหลืองด้วยอะเอาชีวิตรอดด้วยอาหารป้ายเหลือง
ไข่เหลือง อุ้ยแต่มันน่ากิน
มึงเขามีชาเวฟสีเหลือง
เอาไหมรสอะไรอ๋อรสครีมโซดามึงน้ำเขียวรสน้ำเขียวกูว่าน่าลอง
เป็ดน่ากินโคตร
ไก่ต้มยังน่ากินเลยอ่ะ
เป็ดย่างแพ็คห่อดูความหมูกรอบดู
ไม่เคยกินเลยค่ะขอเอาไปชิมได้ไหมคะ
<laughs> ชิ้นนี้ไก่ต้มมันแบบน่า eat สุดๆอันนี้ก็หยิบอีกหยิบแบบไตอดไตอยากงงมากหนักที่เทิร์นกลับไม่ใช่อะไรนะแบกน้ำมึงเคยเห็น oyster sauce แบบนี้น้ำมันหอยแบบ ketchup มันถูกต้องแล้ว ยังว่ะทุกคนยังไม่ได้กลับพี่เขาขอแวะอีกเป็นเหมือนอีก convenience store หนึ่งแล้วก็พิษแอบเห็นนี่ไงเขาจะมีตู้อุ่นเว้ยเลยจะมาลองน้องอุ้ยนมเผือกเหรอหรือนมผวกนมผวกว่ะทุยหรือนมผวก จะเลิศกว่าอันนี้ก็ดูคลาสสิกแต่นมเผือกก็น่ากินสุดๆแต่เขาก็ยี่ห้อเดียวกันนะฉันแพ้ให้นมเผือกว่ะฉันอยากลองจริงๆอันนี้เดี๋ยวไว้ไปไมโครเวฟกินเอาที่ลอนดอน ขอเริ่มจากอีนมร้อนนี่ก่อนเลย
เดี๋ยวมันจะไม่ร้อนนะ
เดี๋ยวมันจะไม่ร้อนเดี๋ยวมันจะ defeat the whole point ของการไปซื้อสูตรมันคือนมอะไรนมมันม่วงอะไรสักอย่าง
เป็นไง เอ้ยมีมือสองนี่อร่อยหรือเปล่าหรือว่าชิมไม่แน่ใจ
มีความสับสน
อืม
ถ้าคนชอบมันม่วง
ใช่ถ้าคนชอบมันม่วงก็จะชอบ
ถ้าคนชอบมันม่วงก็จะชอบถ้าคนที่กลางๆค่อนไปทางเฉยแบบพีทก็จะงงๆ
อืม มันเป็นนมถั่วเหลืองที่ใส่แบบมันม่วงอะมันก็แบบ
เพราะว่าโดยยี่ห้อเขาก็เป็นยี่ห้อแบบว่านมถั่วเหลืองอะนะก็เลยเป็นนมเอ้ยโอเคเลยนะ
พอรู้ว่าเป็นนมถั่วเหลืองแล้วเก็
พอเรานมเลยเก่งพอรู้ว่านมถั่วเหลืองปุ๊บเก่งเลยอันนี้เก่ง
ต เออ
มีความสับสน
ไปของอุ่นต่อไป
มา ยายเคอรี่สิ่งนี้มันต้องเวฟสองรอบมันเหมือนขนมจีนนะมึงชีเป็นลูกชิ้นปลาแล้วก็ในน้ำแกงกะหรี่ ลงเสื้อดำกูนี่อีกหลายวันนะเสื้อตัวนี้
เป็นไง
อุ้ยอุ้ยอร่อยเลย
อร่อยมิติใหม่ของโอเด้ง
เหมือนขนมจีนที่เป็นน้ำแกงกะหรี่
อืมเอาเส้นใส่ได้เลยอ่ะอร่อยมากเลย
เอาเส้นใส่ปุ๊บคืออร่อยเลย
อร่อยดี
ดีน้ำต่อดีกว่าน้ำเราเยอะน้ำถัดมาอยากลองสิ่งนี้ชามะนาวแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นแบบ sparkling เวลากินชาบูก็ต้องแบบยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ยเวลาซื้อที่อังกฤษใช่
จริงเหรอ
ชามะนาวที่ซ่าปกติมีไหมไม่ค่อยนะ
มีแบบชาเขียวที่ซ่ามีอยู่
ฟังนะอันนี้อร่อย
คืออะไร
ดี
มาก
จริงเหรอ
ดี มึงจะชอบเพราะมึงมันทาสน้ำซ่า
โคตรอร่อยเลยอะ
ดี
แต่ไม่ค่อยได้รู้สึกแบบชามะนาวเท่าไหร่เหมือนชา
มันรสเหมือน VLT เลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าซ่า
ขอลองอันนี้ด้วยเลย Sparkling Apple Green แต่สีแดงนะ
ฉันว่าอันเนี้ยต้องปลอม
จริงเหรอ
มันต้องเป็นแอปเปิลที่ปลอม
อย่ามาดูหมิ่น
มึงก่อนเลย
เฮ้ยมันก็หอม อันนี้ดีกว่า อร่อยกินได้แต่จ้าง
โอ้ อุ้ยมันจางจริงด้วยแต่กูชอบมากเลยอะ
จริงเหรอ
เออกูชอบแบบจางๆพอดมกลิ่นแล้วมันดูปลอมมากก็เลยกลัวว่ารสมันจะหวานแบบปลอมอะ
เออ
มันไม่ได้หวานเสียดอะมันจางดี
อย่ามาดูหมิ่นของเผ็ดไหม
ของเพชปลาหมึกแต่ว่า
ของ
โอ้มึงยากแท้
1 hour later.
เอาว่ะ
อ่ะให้ทุกคนดูมีความแบบนี่ชีก็เป็นชิ้นเป็นอันอยู่
มันจะไปพลาดได้ยังไงฉันว่ามันดูอร่อยไม่เหรอน่างงอยู่นะ
มึงลอง
ชิ้น อร่อยนะ
อร่อย
ชิ้นเล็กๆดีนะ
คือพี่ว่าเมื่อกี้พี่อาจจะหยิบชิ้นใหญ่ไปแวบแรกเลยคือแข็งแต่ว่า
อันนี้ก็ใหญ่ค่ะคุณหนู
ไม่เมื่อกี้มันหนาค่ะซิส
อ๋อโอเคโอเค
ว่าแล้ว
เสร็จแล้วหนึ่ง
ลงเสื้อดำกูนี่อีกหลายวันนะเสื้อตัวนี้อุ้ยอันนี้อร่อยเลยอะแบบฉีกปื้ดกินกับข้าวได้อยู่นะเอเชียเนาะมันพลาดเลยหรอ
หลายวันนะ เลย
ตีน
<laughs> ปกติเธอแทะแบบเท้าไก่ไหม
ไม่ฉันไม่กินเลย
ฉันก็ไม่เลยเหมือนกัน
พี่เข้าใจว่ามันจะมีตีน enjoyer อยู่อะแต่เราไม่ใช่ นี่ก็จะเป็นการพยายามเปิดใจเพราะมันมาในรูปแบบที่มันไม่มี
กระดูก
กระดูกแล้วเขามาเป็นซองๆอย่างนี้นะมันเหมือนอยู่นะมันไม่มีกระดูกมาแต่ว่าหน้าตามันก็แบบ
ถึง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 หุยกลิ่นดีอยู่ รสชาติเหมือนหมึกกรุบ
คือพิดว่าพิดกัดผิดมุมอะปลายนิ้วกับอุ้งกูอาจจะโดนตรงอุ้งมันอาจจะอยู่ตรงแบบกรึบๆเยอะมันเลยมีมึงกินหมดเลยเหรอ
อร่อยรสชาติเหมือนแบบหมึกกรุบอ่ะ
รสชาติแบบว่ารสหม่าล่าหม่าล่าอะไรทรงๆเนี้ยไม่ได้แย่แต่มีภาพ
แต่แย่
มึงกินอันนี้ชเวฟมึงอะความในใจ
เป็นชเวฟครีมโซดาประเทศไทยไม่มี
ผมขอดื่มน้ำโกโกวา
กลิ่นน้ำเขียวอยู่อ่ะ
มากินเหมือนน้ำเขียวจริงด้วยแฟนต้าสีเขียวคือครีมโซดาเหรอ
โอ้ แฟนต้าน้ำเขียวเลย
โอ้ย นี่ดูนี่น้ำ Netflix เหมือน Energy Drink รสเมลอน
ก็มันเป็น energy drink รสเมลอน
ตาม brief เป๊ะก็อร่อยดีมึงลองดิ
แลกกันโอ้โหกลิ่นเมลอนมากไม่มีล่อนกว่านี้ละ
หลับตากินเหมือนแบบมีกลิ่นพวงมาลัย
มึงใช่หรือเปล่า
เฮ้ย
พี่แจ็คคะ
พี่จะแค่
พี่แจ็คแค่ อันนี้ใช่ Energy Drink ที่กลิ่นเมลอน
เมลอนอร่อยกว่าอันเนี้ย
ชอบอันนี้มากกว่าทุกคนมาลองแล้วบอกดิว่าเหมือนไหมยึดไว้เองน้ำล้างปากน้ำล้างตีน <laughs> ตีนไก่
จักระบีไข่เค็มคิดว่า safe คิดว่าต้องรอด
จักระบีอยาก
แล้วก็ไข่เค็ม
ไม่ได้รสเลยค่ะ10 เต็ม 10อร่อยมากแต่ความไข่เค็มมันจางๆอยู่นะ
มันเป็นรสไข่เค็มที่ไม่มีความเค็มเลย
มันไม่เค็มแต่มันมีกลิ่นไข่เค็มเว้ยแต่อร่อยดีนะมันก็ subtle ดีนะ
ตัวช่วยให้เราไม่ท้องอืดในวันนี้นะคะทุกคน
เอาอะไรมาช่วยบอกแล้วให้ซื้อผักทอดมาก็
กินผักเมือกช่วยย่อยกันบ้างนะคะทุกคน
กลิ่นมันดูเปรี้ยว
นั่นน่ะสิเราอ่านอะไรพลาดไปปะวะ
น้ำส้มสายชูมากเลยอะ อร่อย
ทำไมเสียงดูกรอบ
มันมีเปรี้ยวนิดๆนะมึงมันบูดปะเนี่ย กับแก้มนั้นอะเอายังอะ
โฟม ขนมโฟมรส brown sugar ที่ลอนดอนก็กินแค่รสปกติป่ะ
กินเหมือนมีซีอิ๊วเลยซีอิ๊วดำหวานอะมันก็อร่อยดีนะ
เหมือนรสปกติที่มีกลิ่นซีอิ๊วดำหวานทำไม brown sugar กลิ่นเค็มแต่ก็กินได้ก็เหมือนโฟมอยู่ดี
เหมือนโฟมอร่อยเหมือนเดิมกินของข้าวหน่อยดีกว่าอยากรู้มากเลยเอียนเนี่ย
ไส้กรอกที่หืออือเนี่ย
กินไม่ได้เหรอวะมัน
ปรากฏว่าดิบ product จากโตเกียว Japan
ทุกคนไม่ได้กินนะวันเนี้ย
แกไงอะ
แกะไงอย่างนี้เหรอ
ไม่เข้าหน้ามีกรรไกรตัดเล็บ หรือเราเอาส้อมจิ้ม
เฮ้ยมันดูสุกอยู่เอาไปคนละครึ่งมึงกินเหมือนปลาทาโร่ กินได้อร่อยดี
ชอบกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ทำแป้ง
ชื่อย่อทุกคนคือ garlic chili sausage อันนี้ชื่อย่อพลิกกลับมาด้านหลังชื่อเต็มคือ garlic and chili fish meat sausage
อ๋อไม่ได้กินก็ไม่ได้พลาดอะไรไป
เห็นทั้งในซุปเปอร์ทั้งในร้านสะดวกซื้อและใดๆคิดว่ามันต้อง work
น้องเลิศอยู่อ่ะ
มันมาเป็นแบบซองกระปิ๋วหลิวอย่างนี้
เออเฮ้ยดี
อร่อยกรุบกรับสุดๆรสเหมือน
ไข่ต้ม
ไข่ต้มใบชา มันก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นสมุนไพรของเขานิดๆไข่อบไข่นึ่งไข่อะไรเนี่ยมันชนะตรง texture เพราะ texture มันแบบกรุบกรับอะไข่เด้งดึงมาม่านางรำรสก๋วยเตี๋ยวเรือลูกครึ่งเส้นเล็กเส้นหมี่มีหมูหมูกากากผักผักมีมันแปลเดี๋ยวไปแปลงร่างมาระหว่างรอสิ่งนี้ต้มเดี๋ยวชิมอย่างอื่นก่อนหนึ่งแมตช์ชีโต๊ดรสฮาลาพิโยที่อังกฤษอะชีโต๊ดแทบไม่มีดีกว่า
จริงเหรอ
ใช่คือหน้าตาเหมือนชีโต๊ดหุ้ยกินแบบเลยกินพริกแบบพริกเขียวอะ
ดีนะเขียวฮาลาปิโยมาเลยอ่ะ
มันเขียวๆขมๆ
แต่ดี
ไม่ได้เผ็ดมีแค่กลิ่นเผื่อใครนึกไม่ออกว่าพริกฮาลาปิโยมันกลิ่นประมาณไหนจริงๆเอาที่คล้ายๆอ่ะมันคือแบบเหมือนน้ำพริกอ่องอ่ะ
ถั่วเขียวต้ม
ถั่วเขียวต้มน้ำตาลของพี่แม่
ที่มันมี tangerine peel ด้วยนะเปลือกส้มกลิ่นส้มมากเลยอ่ะ
อร่อยไหมก่อน
ไม่อร่อย
เหมือนถั่วเขียวต้มน้ำตาลปะ
เหมือน texture เหมือนแต่กลิ่นไม่ใช่เลยอ่ะ
เป็นกลิ่นอีส้มเนี่ยหรอ
เปลือกส้มกลิ่นแรงอยู่นะ texture มันใช่ texture มันคือถั่วเขียวต้มน้ำตาลที่แบบวันที่2แล้ว <laughs> อาจจะต้มนานไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นเปลือกส้มแหละ
ฉันแอบชอบนะ
อ้าว
ตอนแรกคิดว่าแบบพิษไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นเปลือกส้มเหมือนกันก็คิดว่าไม่รอดแต่ว่า
กินไปกินมามันก็
มันก็ refresh ดีถ้ากินหมดซองเนี่ยน่าจะอิ่มอยู่อะดูบะหมี่เราได้หรือยังอุ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือนางรำ
อร่อยน้ำซุปอร่อยเลยแม่
ซื้อกลับลอนดอนเพิ่มด่วนอันนี้เลยมาม่านางรำ
น้ำซุปดีอาจจะไม่ได้แบบคลักๆเท่าแบบของไทยไม่แย่เป็นเชงเชงที่ดีเลยอะ
อร่อย
อร่อย มันมีความแบบไอ้นี่ด้วยอะใบที่เป็นอะไรโหระพาใบแมงลักอะไรสักอย่าง
เลยอันนี้มาม่านางรำ
เดี๋ยวซื้อกลับไทยด้วย
แต่ว่าอยู่เมืองไทยแต่ว่าสามารถไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
<laughs> ทำไม ก๋วยเตี๋ยวเรือได้ปอปะทงปอปะทีอะไรอย่างกินได้หมดแต่ว่าจะกิน
แต่ว่าจะเอาอันนี้ไปด้วย
มันแซ่บ
ไม่เป็นอร่อยมันต้องมีติดบ้านไว้มันเลิศอยู่นะเดี๋ยวอยากกินนมบ้างอะระหว่างที่มันยังเย็นนมเสืออันนี้
นมเสือดาวอะดิชิมละทายดีกว่าพี่พีชชิมละทาย
นมยาหม่องตาเสือ
เห็นไหมทุกคนรู้แล้วปุ๋ยได้กินก็รู้แล้วเนี่ย
ให้ดูสีมันเป็นสีอย่างนี้นมโอ๊ตเหรอ
ไม่ใช่นมเสือค่ะ
ชานมเหรอ
ใช่มันคือชานมมันคืออูหลงชี
แล้วอร่อยเลยก็ว่าแล้วคิดอยู่เพราะว่ามันมีใบชา อะไรอะคำอะไรอะ
เสือเป็นเวจเตเรียน
เสือวีแกน นมเสือวีแกนก็ว่าแล้วทำไมมันถึงมีรูปใบชาเว้ย เสือวีแกนทำไมเวลาเมนูร้านอาหารจะมีติดใบไม้เอาไว้ตรงเมนูวีแกน
อร่อยโคตรๆทุกคน
เสือวีแกนอร่อยมากให้เป็นชานมพร้อมดื่มที่อร่อยที่สุดชอบรสอย่างเงี้ย
ใครมาฮ่องกงไปตามซื้อเลยนะมันดีมากแล้วก็บอกว่า
ชานมเสือวีแกนจากพี่พีทเขาบอกให้ shake ด้วยจริงๆแล้วว่าไม่ได้อ่านอะไรเลยกลัว spoil ตัวเองเมื่อกี้
กด spoil
เฉลยชาอยู่ข้างล่างกำลังแบบตั้งกำลังดีเลยเลคริสป์ อยากรู้ว่ามันรสเหมือนโนริสาหร่ายไหมเป็นโนริสาหร่ายเวอร์ชันแท่งอยากให้ทุกคนดูความหนาของผงไม่ใช่ texture ขรุขระนะคะผงนัวล้วน
แรกแรกรู้สึกว่าไม่ใช่รสโนริสาหร่ายเลยแต่กินไปสักพักเหมือนละ
คือในเวอร์ชันแผ่นอะเราจะไม่เคยเจอผงนัวเยอะขนาดนี้ extra ผงนัวนัวกว่าเดิมและ texture ที่เลิศกว่าเดิมอันนี้เลิศ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเพีย
ขนมเปี๊ยะ มันมาเป็นซอง
มันเป็นขนมเพียที่มีความแหวกมาแล้ว
ชีสเสิร์ฟมาแล้วค่ะ
ชีเสิร์ฟสุดๆ
แล้วอะไรยืดๆอ่ะชีสเหรอ
เออว่ะทำไมมันถึงมียืดวะมันเป็น layer
โมจิปะเนี่ย layer โมจิอะเปล่า
มันไม่บอกอะ
เสียใจที่ตบประมาทเขาไว้เราขอโทษตรงนี้เลยนะอร่อยดีซื้อเป็นของฝากได้
layer โมจิมันก็หนึบๆดีนะ
กินเพลินดีทุกคนส่วนไข่เค็มก็ไม่ได้เค็มมันๆอย่างเดียวน้องชี
Chinese cake เขาบอกหรือชีสเค้กว่ามันอ่านว่าอะไรชีสเค้กค่ะไม่ได้
เนาะ
Chinese cake
เอ้ยน่ารักก็เป็น feel แบบเค้กไข่เค้กใจ
ใช่มีความเป็นแบบว่าเค้กก้อนๆอย่างนี้เค้กไข่
ฟูฟู
ผมจะแกะอันที่เป็นรสพีช
อยากกินมากรสพีชอะ
เราต้องลองเพราะถ้าเราไม่ลองเราจะไม่รู้หน้าตาข้างนอกเหมือนกัน
ตัวอักษรเหมือนกันปะเหมือน
นี่ชิ้นจะเป็นอย่างนี้
มืออันนี้กินไม่ได้นะข้างหลังเนี่ย
<laughs> แกะออกก่อนนะคะ
มีกลิ่นปะ
ไม่กินเลยเลยถ้าสมมติเราแบบ <laughs> อันไหนเป็นรสพีชแต่ถ้ากินเข้าไปอาจจะรู้ก็ได้อ่ะเริ่มเลย นุ่มดีแทนคอ
ก็เตรียมเครื่องดื่มไว้ด้วยฉันเจอพีชแล้วนี่ความแบบพีชปลายปลาย
อันไหนวะอันไหนเป็นรสพีชแยกไม่ออกขนาดนั้นสะดวกซื้ออันไหนซื้อเลยกินกับชานมนี่มัน feel นะ
โอ้ทุกคนไปซื้อมาแล้วมากินกับอันนี้อันนี้ดีที่สุด
Pop Corner ที่อังกฤษมันไม่ได้เรียกแบบนี้แต่ packaging หน้าตาเหมือนกันเลยอะแต่เหมือนแบบชื่อแบรนด์คนละชื่อ
เหมือนเลกับอะไรนะ Walkers นี่มันหน้าตาแบบนี้
Walker มันคือป๊อปคอร์นที่ถูกเอามาย่ำยี
โคตรดี
อันนี้ยกให้เป็นขนมที่แบบชอบที่สุดในอังกฤษ
แล้วรสมันไม่เค็มไม่หวานอ๋อมันมีความ sweet and salty
แต่ texture เนี้ย texture โคตรดีแล้วมันมีกลิ่นความป๊อปคอร์นแต่มันเป็นป๊อปคอร์นที่ย่ำยีมาให้เราแล้ว
อร่อยมากอยู่กินไม่ได้จริงๆ
ป๊อปคอร์นสามเหลี่ยมพี่พีทใครไปซื้อแล้วมารีวิวเยลลี่อะไรสักอย่างเชื่อทำไมข้างหลังมันมีรูปเห็ดหอมถั่วฝักยาวพีชบ๊วยเห็ดและถั่วฝักยาวจุ่ม
จุ่ม
<laughs> เป็นเยลลี่จุ่ม
เยลลี่จุ่ม
ข้างหน้าคือตัว secret รสอะไร
ผิด
<laughs> ปึ๊บถั่วฝักยาวรอเล่น <laughs> รสพีชกูว่าข้างหลังน่าจะเป็น starch ป่ะอย่าห่วงเรารู้ว่า Google Translate มีอยู่บนโลกนี้แต่เราสนุกกับการเดาไปเรื่อย
อันสุดท้าย
ๆอันนี้ตอนหยิบมาไม่ได้ถ่ายแต่ว่าแค่จะแบบว่าคือไม่เคยเห็นเฉยๆรสโคลาคือปกติอะพี่ชอบกินอันนี้แต่ว่าเป็นรส
องุ่นเขียว
รสองุ่นเขียวคือพีชเป็นทาสรักเยลลี่แต่รสโคลาไม่เคยเจอก็เลยแบบขอลองหน่อย อร่อยดิ
ไม่อร่อยมันโคกปลอม
อ่ะ ใช่กำลังจะบอกรสเหมือนโค้กปลอมดิ texture มันก็เหมือนยี่ห้อเนี้ยทุกอันอะยี่ห้อเหมือนมีหนังเปรี้ยๆอย่างเงี้ยเป็นเยลลี่ที่แบบมีหนังเปรี้ยๆ
ไส้กรอก
That's it for today นะคะทุกคน มาเลือกกันดีกว่าว่าอันดับหนึ่งในใจคืออะไรและแย่สุดคืออะไรของพี่กับพี่แพร1
ว้าย
2 3
ตึ๊
อันนี้
ดชานมอร่อยมากอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็ดี
ใช่ชานมก็ดีแต่ฉันแบบฉันรู้สึกว่าแบบอันนี้คือสิ่งที่ฉันจะเดินกลับไปซื้ออีกรอบนึงเพื่อเอากลับไป
ฉันรู้ว่าอันนี้มันจะต้องเลือกอันนี้แน่เลยเพราะว่าแบบมันท่านรักก๋วยเตี๋ยวเรือมากพี่พีทอะ
ในวันที่เราไม่อยากออกจากบ้านไปสเลิฟทางลำขี่เรืออันนี้แย่ที่สุด
หนึ่งสองสาม
มีความสับสน
มันบูดปะเนี่ย มันจะไปพลาดได้ยังไงฉันว่ามันดูอร่อยไม่เหรอ หนึ่งสองสาม
ตีนไก่อะ
ถั่วเขียว
ตีนไก่ไม่ไหว
ตีนไก่ก็โอเคมันมีรสหม่าล่ามาช่วยชีวิตด้วยแต่แบบ
ไม่มีอะไรช่วยได้มันเป็นที่จิตใจ
ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืน
โลกนี้ยังมีคนที่รักตีนไก่อีกมากมายก็ให้เขาเป็น market ของสิ่งนี้ไปเราอยู่นอก market เขาประมาณนี้ทุกคนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก Super Thanks เลยนะคะไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปตัวเต็มคลิปที่พิชมาฮ่องกงนี้เรายังไปตะลุยกินกันอีกฉ่ำๆๆๆมากๆทุกคนก็กดติดตามกันไว้ได้นะคะไปกันแล้ว bye
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไม่มีตัวแสดงแทนใดๆทั้งสิ้น
ชิมยังไงอะ
ก็คือกินยังไงให้หมดเอ่ย คุยปัญญากับเพื่อนจากถ่ายงานค่ะ แล้วมันก็คุยกับหนูท่านี้ค่ะทุกคน ยืดเส้นเนาะกินเยอะ ผักเมือกเอยอะไรเอยก็กินแล้ว <laughs> แต่ว่า มันอาจจะไม่ช่วย ก็เลยยืดเหยียดบิดขี้เกียจหายใจยาว